สวัสดีวันหยุดจ้าทุกคน วันนี้เดียนตื่นมาอยากทานอะไรหวานๆเผ็ดๆ เลยจัดเมนูกระดูกหมูทอดผัดซอสสามรสทำทานวันหยุดกันจ้ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก วัตถุดิบก็หาง่ายๆได้เลย ทำเสร็จแล้วทานได้ทั้งบ้าน เพราะว่าเมนูนี้จะมีความเผ็ดเบาๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ไม่รอช้าไปจดสูตรเตรียมเข้าครัวกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกล้างกระดูกหมูกันก่อน เตรียมกระดูกหมูใส่ภาชนะให้พร้อม จากนั้นเปิดน้ำเปล่าให้ท่วมกระดูกหมูเลยนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใช้มือถูทำความสะอาดให้ทั่วเลยค่ะ เมื่อถูจนทั่วแล้วเทน้ำทิ้ง เท่านี้การล้างก็เสร็จแล้วเราไปเตรียมหั่นกันได้เลย ขั้นตอนการหั่น สามารถหั่นตามร่องของกระดูกหมูได้เลยนะ วิธีเลือกกระดูกหมูเดียนแนะนำให้ดูที่สีก่อน ต้องเป็นสีชมพูอ่อนๆถึงจะสดใหม่ สีต้องไม่แดงน่ากลัวหรือว่าเขียวคล้ำนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของกลิ่นดมแล้วต้องไม่มีกลิ่นใดๆ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนำไปทอดกันเลย ขั้นตอนการทอด ใส่น้ำมันให้เยอะๆเลยนะจ๊ะ เมื่อน้ำมันร้อนใส่กระดูกหมูลงไป เปิดไฟกลางทอดไปเรื่อยๆให้สุกเลยค่ะ คอยคนไปมาด้วยนะจ๊ะ ให้กระดูกหมูไม่ติดกัน เมื่อกระดูกหมูมีสีน้ำตาลคล้ายสีกล้วยแขกแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ นำขึ้นไปพักไว้ได้เลย ขั้นตอนการโขลกส่วนผสม ใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอแหลก เมื่อส่วนผสมแหลกได้ที่แล้วเตรียมไปผัดกันได้เลย ขั้นตอนการผัด เทน้ำมันเล็กน้อย น้ำมันไม่ต้องร้อนมากใส่ส่วนผสมที่โขลกเมื่อครู่ลงไป ผัดส่วนผสมให้หอมฟุ้งทั่วบ้านเลยนะ จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา ผัดส่วนผสมให้น้ำตาลปี๊บละลาย เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วใส่กระดูกหมู ผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนนี้ไม่ต้องผัดนานนะจ๊ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างทั่วถึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อได้ที่แล้วเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานค่ะ เมนูกระดูกหมูทอดผัดซอสสามรส เปรี้ยวหวานลงตัวดอ แทะเพลินไม่ไหวเลยล่ะ ส่วนตัวซอสนั้นถ้าใครไม่ชอบให้เฉอะแฉะสามารถเสิร์ฟแยกได้นะจ๊ะ เวลาทานก็ค่อยราดทานพร้อมกันรสมาก ต้องลองทำแล้วล่ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า